ป้าติโต สาวน้อยมานั่งหยังเด้นี่ กับอ้ายนี่ ใส่เสื้อคือกันแท้กับอ้ายนะ สีเดียวกันเลย เฮือน เฮือน สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะ เปิดภาพมาก็เจอสาวน้อยอีกแล้ว สาวน้อย ฝรั่งน้อย ให้อ้ายได้คันหนึ่งลูก เป็นผู้ชาย เอ้ย เป็นผู้หญิงแต่ดิ้นรถปานผู้ชายเลย รถมีแต่รถน้อยๆ เพิ่น ของแม่ของพ่อขายแต่ปีที่แล้วเนาะ เอามาดิ้นเบิด อ้ายคันหนึ่งลูก รถทหารนะ ไปลูก ใช่พ่อเตียงมาละ พ่อเตียงมาแล้วบ่ลูก ฮะ พ่อเตียงอีหล่าไปไสก็ อยู่ห้อง พ่อเตียงทันได้ตื่นบ่ลูก อ้ายคันหนึ่งได้ อ้ายงอกได้ อ้ายเมือปะเลย ไปเบิ่งด้วย มันมีหลายคันอยู่ ไปเบิ่งด้วย เบิ่งอีกไป ปันอ้ายนำหน่อยลูก สบายดีป้าลุงหน่อยลูก นมมือสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงลูก เออ เดี๋ยวแม่จะไปหาให้เด้อ มาสบายดีก่อนค่ะ ไปไปไป หน้าบูดแท้ นี่ค่ะ ปลั๊กไฟบ่นี่ เอาปันกันผู้ละคัน แต่มันก็คือกันนั่นน่ะ ไอ้ม่อนจะเอาคันใด เบิ่งดู เบิ่งลุงกระสอบมีบ่ อ้อม เด้งยังขาปังช่างอยู่นะ ยีราฟบ่ ยีราฟบ่คือไดโนเสาร์ดุ เฮ้ย ฝุ่น บ่แม่นมุ้ย ไม่ใช่มุ้ยนะ ว้าย อายป้าลุงนึก <laughs> ผู้ไปเลยใส่กางเกงใน อ้าย เนี่ยพุงนะ อุ้ย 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 อัดไว้ดูละ อัดไว้ อ้าย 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 มันเนี่ยมุดนะ จักเดือนเพาะท้องนะ ใช้ของฝากพ่อเตียง เอาของฝากพ่อเตียงปะ ไปให้ไปปะไอ้ม่อนปะ บิว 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 เบิ่งนุ่มรถพ่อเตียง พ่อเตียงได้ยังมา พ่อเตียงก็กลับมาฮอดแล้วเนาะ กลับมาแต่เวียงจันทน์ ใส่คือของอ้ายนะ อันไหนลูก เด้อ้ายบ่เอา อ้ายเอาให้อันนั้นไหม อ้ายเมือปะเสียเนาะม่อนเนาะ ม่อน สบายดีปะลุงนี่ลูก ไป ใช้สีดำนะ สีหยัง สีเขียวแล้ววะ ไปหา ไปหามึงดูมีบ่ เอาหน้ากากมาหลอก ฮะ อุ้ย อ้าย ขาดอยู่ใช่ เพื่อเฮ็ดขาดนะ
มันขาดเองอ่ะ
ขาดเอง ไป แม่ไปเฮือนครัวก่อนเด้อสิเด้อ แม่เบิ่งของฝากพ่อเตียงก่อนเด้อ เบิ่งข้าวจี่ใหญ่ก่อนเด้อ แม่ให้ก็อายป้าลุงเลยกว่า สีแดงเด้ ก้นมีบ่ ที่ก้นมันน่ะ
โอ้ แม่
ขอบใจอ้ายเลยไหม
จ้า ก็มีรถอยู่
แม่นความเนาะ โตก็มีรถอยู่อะ ไปเอาข้าวจี่ใหญ่เบิ่ง ไปเบิ่งข้าวจี่ใหญ่ไป ไปเบิ่งของฝากพ่อเตียง ไป ข้าวจี่มาแต่เวียงว่ะ แม่ไปก่อนเด้อ บิวไป ไปม่อนไป เอาข้าวจี่มากินไป ไปไป
โอ้ย ว่า
ฮะ ไอ้ม่อนก็ โอ้ย ชวนก็บ่ไป นี่ไอ้ม่อนอะจ้อยใช่ ไอ้ม่อนจ้อย <laughs> ส่งยีนนิดหน่อย ไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไปลูกไป ไปเบิ่งไป ไปย่างย่าง เอ้ย เอาเฮ้ย ถือเอาสอง ขอบใจจ้ะ ไป อุ้ย ฮ้อน ฮ้อนนะ ไผพารับเพิ่งเติบเลย ใช่ อันนั้นก็ได้มันสิเปื่อยจัก ไป ไป ไปเบิ่งไป มาดูมันก็รถพ่อเตียงมีหยังบ่จัก มีข้าวจี่ แต่มึงเนี่ย อันนั้นน่ะ ปิวออกเบิดเลยทางเครื่องปั่นนะ เครื่องปั่นเสื้อนะ รถเหยียบ ไม่แคนวิวจักอันนี้ เบิ่งดู รถพ่อเตียงมีหยังก็อันนี้
เขาสิดูเบิ่งนะ
ฟิว บ่มีหยัง บ่มีหยังอยู่นี่ ไป ไปเบิ่งผู้ เฮือนครัวผู้ไป ไปบ่ลูก เฮือนครัวผู้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ก้นรถไม่มีเลย หมดเลย
น้ำนี่น่ะ
เอาตัวบ่ใส่เกิบไว้อยู่แม่ ให้ใส่เกิบย่อง ใส่เกิบย่องจ้ะ เปิดมึงดู อย่าเปิดครัวแล้วบ่
ได้
ได้
ทำไมมันนะ
นี่ พอติ้วเฮ็ดตู้เห็นไหมแล้วมันออกยากลูก แทน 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 ว้าว
ว้าว
ว้าว ป้า เจ้าเบิ่งดูค่ะ เฮ้ย อย่าบังหน้าเจ้าเลย เจ้าหิวดู เจ้าหิวดู โอ้ ให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ ป้าลุงเคยกินบ่แบบนี้ ถามป้าลุงดู ป้าลุงเคยกินบ่ ข้าวจี่เวียงจันทน์นี่ มึงดูหน่อย ตัวแกะก็มีนี่ ตัวแกะนี่ นี่ นี่ พี่เอ้ย มึงลูกแม่ก็เห็นอยู่ตัวแกะ มันบอกว่ามันบ่แซ่บไปดอก ต้องใส่นมได้ เอาบ่ตัวนี้
บ่เอา
มีใส่ยัง
บ่อยากกินเจ้าดิ
แกะใส่ แกะ แกะ
แซ่บไหม
แซ่บบ่ ให้ป้าลุงมึงเนี่ย ให้ป้าลุง เฮ้ย ดึงเอาลูก ดึงเอาครึ่งหนึ่ง หักเอา
นี่
เป็นจังได
เอามากันเลย
เอาไปใช้
มา
เมื่อยังนี่เบิ่งนี่นะบอกป้าลุงแน่มีหยังแน่นี่พอเตียงซื้อมา เฮ้ยเฮ้ย มีขนมข้าวโคบ นี่ก็ข้าวโคบนี่นะเบิ่งนี่นางนี่นางที่บิวอยากนะ หนัง
นั่ง
หนังเข้มโอ้ยเอานึ่งลูกละมันแข็งแน่มันถึกลมนะมัน
มาเออ
เมื่อไรเดี๋ยวพ่อเมื่อเลยเอาไม่รถแล้วนี่
ไป
รถน้อยนะ ได้เขาขนมข้าวโคบอะไรก็อะไรข้าวปะขนมป้านบ่ขนมปานหรือขนมป้านนี่แหละ ยังเหลือสองถุงเนาะให้คนนั้นให้คนนี้แน่ ยังเหลือซ้ำนี้ ข้าวจีก็แบ่งให้ทั้งเฮือน แม่สาวเพิ่นแน่เนาะ แบ่งทั้งนั้นแน่แบ่งทั้งนี้แน่ นี่ก็มีหนังเฮ้ยพี่น้องเอ้ย หนังงัวพันธุ์เนาะงัวแห้ง เอาไว้ทอด ทอดกินข้าวจีกับบักใหญ่ๆหนึงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของฝากของต้อนมาแต่เวียงจันทน์เนาะ เพิ่นไปซื้อมาหลายถุงเติบได้อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามถุงจักเนาะสามถุง ว่าสามถุงนี่แหละมื้อเช้าเนาะถ้าจำบ่ผิด แล้วก็มีหมูยออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีขนมบงขนมปังนี่ก็ให้ทั้ง สาบุญเพิ่นแน่เนาะทั้งแม่น้ำพิงน้ำ ให้เนาะอันให้เอื้อยเอามือให้ มื้อเช้านี่ปันกันพูดละห่อสองห่อ ของฝากของต้อนมาแต่เวียงผักกะลอของฝากข้างในหั่นน้อยๆหนึ่งพ่อแม่พี่น้องใช้หมักสองนิ้วแกะออกมาเนาะ ดิวดี้ก็ไปก่อนเลย มัดหนึ่งสามอัน กิน10อันก็ยังบ่อิ่ม เพราะว่ามันน้อยๆไปแปะหนึง ข้าวจีเวียงจันทน์ แล้วก็มีข้าวจีอิหยังก็เวียงฟ้าบ่ อันนี้สิเป็นข้าวจีใส่ ปาเต้อันนี้เนาะข้าวจีปาเต้หรือว่าข้าวจีใส่เครื่องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นหมูยอซำ กับแข้งนี่เนาะซำกับขาเลยว่าง่ายๆก็ได้ นี่สิเป็นอั่วนี่เนาะ สามอัน ซื้อมาสามอัน โทรให้เจ้าทองมันซื้อผักมาให้อยู่ ให้เจ้าทองเพิ่นเฮ็ดยำให้กินเนาะ โอ้ตู้เย็นก็ได้ แต่เพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดได้ นี่มีใส่บ่หรือว่าบ่มีเนาะ ใส่มันแบบอ่อนๆเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่อนๆแล้วก็ ใส่กับนมเนาะ กินกับนมถ้าบางคนเราบ่กินกับนมก็กินกับกาแฟยามเช้าๆ หนังแห้งก็ไว้ทอดบ่เตียงเพิ่นมักคือหยังนี่ ซื้อมาหลวงมาหลาย <laughs> ซื้อมาเพื่อแผ่พี่น้องดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มื้อเช้านี่ก็พากันกินแต่เช้าพอได้เนาะ กินบ่ได้ขาดปากเด้ออยู่เฮือน แต่ว่าเตียงเพิ่นอยู่นะกบได้กินก็พอได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นบ่อยู่นี่ก็ ตู้เย็นก็แห้ง ปากก็แห้ง <laughs> ว่าเฮาก็ซื้ออยู่แต่ว่าเฮาซื้อมากินเนาะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายแบบนี้นะ อันนี้เพิ่นซื้อแบบซื้อหลายเลยซื้อทีเดียวจบเลยเนาะ คือพวกผลไม้อิหยังก็ตาม แต่ว่าเพิ่นไปลงทางสวรรค์ ถ้าเพิ่นมาในทางสวรรค์นี่ก็เพิ่นไปเนาะ พวกหมากไม้หมากตอกป้าเด้อ ฉันปิที่ฉันสิกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้กินทุกอย่างอยู่เนาะ ทางแม่ตู้ก็ไปซื้อเบียร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถบ่อยู่เนาะ ซื้อเบียร์ซื้อหยังมาให้ทางอาเงินเพิ่นเตรียมงานแต่ง ใกล้แล้วเนาะมื้อนี้ก็วันศีลวันคาน เป็นวันคานวันพุธพฤหัสศุกร์เนาะ งานแต่งเพิ่น มื้ออื่นได้ขึ้นเฮือนสาวน้อง น้องมุกลาเพิ่น เพิ่นมาหาขึ้นเฮือนมื้อเช้านี้เนาะ อุ้ย ไผไปป้าแม่นะ เอ้ย ใช่หนูเด้ บอกป้าลุงนี่ หนูใช่หนูนะ
มังจ้ะ
ฮะ
มังนี่จ้ะ
มังนี่จ้ะบ่ ใหญ่บ่ ตายบ่ล่ะ
บ่ตาย
บ่ตาย น้ำแดงมาใช่ลูก
เขานี่
เขานี่ อุ้ย ไผจับบ่ทันน่ะ
ฮะ
บิวย่านบ่ มันกำลังสิออกไป บิวตันทางไว้บ่
ย่านละ
ย่านบิว ย่านเฮ็ดอะไร ย่านนะ บิว เฮ้ย ย่านอ้ายกว่า
เย้
เย้ ให้สูงดู หลายบ่ ข้าวจี่บ่เต็งซื้อมาหลายเนาะ
ได้ก็
ไปดิโก้ อ่ะ หมุนกระโปรงเด้อ หมุนดิโก้ หมุนกระโปรงดิโก้เด้อ
ให้ชิมมันเถอะ
ยืน ป้าก่อนมือน่ะ ไปดิโก้ ดิโก้ เฮ้ย เฮ้ย ดิโก้บ่ไปซ้ำ ไฟฟ้าลับ ฝนบ่ตกกับไฟฟ้าลับอยู่เอ้ย ชุบแล้วลูก จับหัวมันไว้ ติดแต่ปักปุ้ง ร้องเพลงหัวเตียงให้ฟังหน่อย
ใช่แน่
ฮะ ได้บ่ เอ้า <laughs> โอ้ โอ้ เก่งแท้ ปล่อยขึ้นมานี่ เฮ็ดไว้ <laughs> เป็นเฮ็ดอะไรกินนี่
เอามาไหน
นี่ หนูเลยค่ะ หนูเอาไปเลยค่ะโจ้
เอามาเลย
ได้บ่
มาเลย
นี่ เดี๋ยวจังพ่อยขวดเอาไป พ่อยไป
ใช่
ไปใหม่ไป ได้บ่ เห็นบ่ หงายหลังเด้อ เห็นยังเบิ่งยัง
เอา
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแม่ไอ้ม่อนสิให้เด้อ เอาม่อนเนาะ
แม่เขาคุยหน้าแล้ว
ให้ ไปเบิ่ง